สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่นำเสนอคลิปเกี่ยวกับต้นเอื้องแดง เอื้องนา หรือเอื้องขาว สอบถามจากคนเฒ่าคนแก่นะครับ ว่า มีสรรพคุณใช้ในทางรักษาคนที่โดนงูกัดนะครับ ไม่ว่าจะงูอะไรก็แล้วแต่สามารถรักษาได้ นั่นคือคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ทีนี้ผู้เล่าก็เลย ออกตามหานะครับ ตามหาว่าแถวไหนมีนะครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ ในที่สุด เราก็เจอแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นต้นเอื้องแดงนะครับ นี่คือใบเขานะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่คือดอกของเขานะครับ นี่คือดอกนะ เดี๋ยวผมจะ เก็บออกมานะครับ จะมาถ่ายใกล้ๆนะครับ นี่ดอกนี้น่าจะ แห้งแล้วนะครับ น่าจะพร้อมที่จะ โอเค เราก็ได้ดอกมาแล้วนะครับ ดอกของเขานะครับ น่าจะหลุดหายไปบ้างบางส่วนนะครับ มีเมล็ดด้วยนะครับ น่าจะ คือสรรพคุณของเขาเนี่ย เชื่อว่ารักษาพิษงูได้นะครับ จาก ถ้อยคำของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ไม่ว่างูอะไรก็แล้วแต่นะพอเวลาจะหมอชาวบ้านจะรักษาคนถูกงูกัดเนี่ยเขาก็จะ มาเอาต้น เอื้องนะครับ นะมันจะมีเอื้องแดงกับเอื้องขาวนะครับ เขาก็ไม่ได้ระบุว่าเอื้องไหนนะครับขอให้เป็นต้นเอื้องนะ ก่อนตอนที่มาเอานั้นก็ต้องมี ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งนะครับ มาขอต่อพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขอไปเป็นยารักษาชีวิตคนอะไรแล้วก็พูดไปนะ เป็นสิ่งดีงามเราก็พูดไปนะครับ เพื่อจะช่วยเหลือคน บางคนถามว่า เขามีเซรุ่มกันแล้วเขามี เป็นโรงพยาบาลกันแล้ว ใช่ครับ ทุกวันนี้ใช่นะฮะ แต่นี่มันเรื่องราวตั้งแต่สมัยที่ บ้านเรายังไม่รู้จักเซรุ่มเสียด้วยซ้ำนะมันเกิดขึ้นมาสมัยนั้นนะครับ แล้ววิถีชาวบ้านสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ การจะเดินทางไปอำเภอ การจะเดินทางไปต่างถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถนนหนทางก็ไม่สะดวก เดินแค่เข้าอำเภอนี่ก็ค่อนวันเข้าไปแล้ว คุณคิดว่าคนที่โดนงูกัดเขาจะรอดไหม และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่เข้าไปเดินป่าเดิน ตามภูเขาเนี่ย อยู่นอกเมืองสัก 2-3 กิโลเนี่ย ถ้าเขาพลาดตรงนั้นมาโดนกัดตรงนั้นมา แล้วเขาจะขอความช่วยเหลือใคร ตรงนั้นก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ หรือใช้งานได้ระยะจาก 2-3 กิโลเนี่ย มันต้องใช้เวลารอคอยสักเท่าไหร่ ความหวังของชีวิตคนอ่ะมันจะมีมากน้อยแค่ไหน นะอันนั้นก็คือเรื่องฉุกเฉินนะ เราพูดในมุมมองของการเอาตัวรอดแบบชาวบ้านนะครับ ไม่ได้หมายความว่ายุคสมัยไหน จะตกไปหรือพูดไม่ได้ไม่ใช่นะครับ มาดูมุมนี้ค่อยแสงดีหน่อยนะครับภาพชัดขึ้นนะ นี่นะครับใช่หมดเลยนะทั้งดงทั้งก่อเนี่ยนะ ลำๆพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ย เพียบเลยนะครับเป็นดงแล้วเขาจะอยู่กันเป็นหมู่ๆเป็นกลุ่มๆนะครับเนี่ยนะครับแสงตอนกำลังขุดลักษณะของเขาก็ น่าจะ เหมือน หัวจะเชื่อมต่อกันนะครับ เหมือนแต่ละหัวแต่ละ หน่อก็เหมือนว่าเขาจะเชื่อมโยงกันอยู่ใต้ดินก็มีนะครับ เจอแล้วบางส่วนนะครับเราจะแซะออกมา ที่เห็นอยู่นี้คือหน่อของเขานะครับนี่ค่ะ เป็นลักษณะหน่อนะ คล้ายๆกับว่าเขาจะเป็นหน่อขึ้นมานะครับ เขาจะเหมือนมีหัว โยงกันกับหัวอื่นอยู่นะครับ อันนี้ก็น่าจะโดนสับ เช่นกันนะครับ นะเป็นแง่งออกมาเดี๋ยวจะดึงออกมาเลย โอเค ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ให้ดูชัดๆ โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเราก็จะ เวลาใช้เราก็จะ ฝานส่วนใดส่วนหนึ่งนะบางส่วน ไปแปะไว้ที่บาดแผลที่ถูกงูกัดนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็ไปฝน กับหินฝนนะโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะสมัยนี้เราจะไปบดเป็นผงแล้วผสมน้ำอุ่นน้ำร้อนกินก็ได้นะเพื่อขับไล่พิษอีกทีนะครับอันนี้นะ ข้างในเป็นสีขาวนะครับ นะเป็นลักษณะของเขากำลังจะเกิดหน่อขึ้นมานะครับจะแทงหน่อนะ ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งเขาจะลงหัว ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ เขาก็จะเป็นผิวลักษณะนี้นะครับหัวนะเอาเฉพาะหัวนะครับ เราแค่เอามาถ่ายทำนะครับทีนี้เราก็จะไปฝังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะเขาก็จะไม่ เสียหายไปไหนนะครับเขาจะเกิดต่อไปให้เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ คนโบราณเขาใช้ รักษาคนเวลาถูกงูกัดไม่ว่างูอะไรนะเขาบางทีเราบางทีก็แยกไม่ออกว่างูอะไรหรือมองไม่เห็นตัว ก็เป็นไปได้ที่แน่ใจว่างูกัดนะนี่นะเขาจะเอาไปเฉพาะหัวนะเวลามาเอาก็ มีเทียนคู่หนึ่งแล้วก็ดอกไม้คู่หนึ่งนะครับ มาขอ ลูกขัดเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเรามากล่าวขอเองไม่ต้องมีคาถานะไม่ต้องมีคาถาอะไรนะครับมากล่าวขอเพียงแต่ว่าดอกไม้ทู ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็กล่าวขอไปธูปไม่ต้องพกมานะ หลังจากที่การที่กลบฝังเสร็จสรรพนะครับรู้สึกว่าทั่วบริเวณนี้ เขาเชื่อมโยงกันทางใต้ดิน เยอะมากนะครับเหมือนเป็น เส้นสายโยงไปแต่ละหัวบางหัวก็ เหมือนทำท่ากำลังจะเกิดบางหัวก็เพิ่งเหมือนจะคล้ายๆกับว่าเขาหดหายลงเนื่องจากฤดูกาลนะครับ เขาอาจจะรอเติบโตในฤดูกาลถัดไปนะครับ รองอกงามพวกเราก็เลย หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จพวกเราก็เลย ก็ฝังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเหมือนปลูกเขานะเผื่อว่าเขาจะดีขึ้นหรือรอโอกาสที่จะเติบโตต่อไป เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับในอนาคตข้างหน้านะครับ ดอกพวกนี้ก็สวยงามนะครับเป็นดอกใหญ่นะครับนี่ทั้งเวิ้งนี่หมดเลยนะ เนี่ยใส่ โน่นจากโน่นเลยครับ จากโน่นมาโน่นมาโน่นมาไล่มาเลยฮะ เป็นกอใหญ่นะเป็นหมู่ใหญ่เหมือนกับเขาว่าที่คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่นี่ครับ นะเป็นดงอ่ะ นี่ใบเขาจะมีหมดเลยนะครับ ใบของเขาเหมือนจะ สะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเหมือนจะมีลักษณะการสะท้อนแสงอยู่ใต้ใบนะครับใบเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าอยู่ในฤดูกาลที่อุดมสมบูรณ์น่าจะใบเขาน่าจะสวยงามกว่านี้นะครับ ต้นเอื้องนะครับบางคนก็จะเรียกว่าเอื้องนานะ มันก็อยู่ตามหัวไร่ปลายนาอยู่ตามชายคลองนะครับ อยู่ตามที่รกร้างนะอยู่ตามชายป่าประมาณนี้นะ ครูบาอาจารย์หรือคนเฒ่าคนแก่ท่านห้ามให้เราเอาไปเก็บไว้นะครับมันเหมือนจะเป็นการลองดีอยากลองของไม่ควรที่จะเก็บไว้แต่ เราควรจะปลูกไว้ที่ใดสักที่หนึ่งเมื่อถึงคราวจำเป็นแล้วค่อยไป นำมาใช้งานจะเป็นการดีที่สุดจะง่ายกว่านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านคนที่กดไลค์ก็ขอให้พบแต่ความโชคดี คนที่กดติดตาม ก็ขอให้โชคดีตลอดไป สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สวัสดีครับ